กินอะไรวะ หรือยังนะตุ้ย อะไรอ่ะ ขนมอ่ะ
ขนม
อ๋อพี่เคยกินแล้วเค็มนี่ว่ะ
อันนี้แบบแผลเค็ม
ในขนมมีอะไรอีกไหม
ที่แพ้อะไรวิดีโอเหรอ
นี่เดี๋ยว เออนี่จะเป็น
อย่าถ่ายหนูนะหนูยังไม่เล่นนานมากเลย
พี่ก็ไม่ได้ล้างเหมือนกัน ไอ้นางบอกถีบลังเดียวแล้วไอ้นางบอก
หัวจ๋า
ไม่รู้ว่าพวกเรานี่ถ้ามาพวกเรานี่ถ้าเกิดเรื่องแบบเนี้ยอย่ามางอเราเว้ยงอกูตอนหน้าไงไปนอนที่เดิมเหอะ
อืม เดี๋ยวคุยด้วยกันเนาะ
อืม พี่อย่าไปยี่ห้ออย่างนี้นะยี่เทียงก็ยังมาแตะกูเลยนะ
เออ
แล้วนี่ดูกูตอนหน้าไงละผูกว่ากดทิ้งกิ้ง ไม่เอาพี่
Ada pernah sih ya.
เอาจริงพี่ใครจะกล้าสู้เขาให้มันร้องบ้าง โอ้ยไง
ซื้อเสร็จแล้ว ได้เต็มถุงแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าแม่ซื้อหยังมาแน่เนาะอาหารพม่า สวัสดีค่ะ วันนี้อั่นคือว่าคือ ซาแน่ว โดยแม่หนิงแล้วก็
หญิงหญิง
อ่า จะมารีวิวอาหารพม่าที่ได้ไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ อ่ะ มาดูในถุงนี้ ว่า แม่ได้อะไรมาบ้างนะคะ อ่ะ อันดับแรก อ่ะ อะไร หนูคิดว่าเป็นอะไร
เลพม่า
เลพม่า อ่ะ ข้างในก็จะเป็น
ยังไม่เคยแกะ
ตามรูปนะคะ เนี่ย ตามรูปมันก็จะเหมือน เหมือนเลอ่ะ เลบ้านเราอ่ะ แต่มันมีถั่ว มี
ไม่เห็นของเลย
มีพริกนะคะ เนี่ย เนี่ย มีถั่ว คล้ายๆขนมกินเล่นนะคะ
ก็เล
อ่า เออ เลพม่าแล้วกัน อ่ะ
เลที่ไหน
แกะดูเนาะ เดี๋ยวแม่จะแกะแล้วก็ชิมให้ดู อ่ะ น้องหญิง ตัด ตัดแล้วก็เทเลย เฮ้ยมาเบิ่งแม่สิตัดให้
ให้ดมดมดม ไม่หญิงลองดม
อ่ะถือไว้เด้อ อ่ะถือไว้ เดี๋ยวแม่จะตัดให้ดู อืม อือ
<laughs> เคยซื้อมาแล้วรอบหนึ่งมั้งคะ
ที่ได้กลิ่นเลยก็คือกลิ่นถั่ว แล้วก็พริก อ่ะ
เสียบ
แม่จะเทให้ดูนะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้ง
มาดูนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ
ความความความ
ข้างในก็จะเป็น
ผมรู้ว่าคุณอยากให้
เหมือนมันฝรั่งทอดนะคะเป็นแผ่นๆแล้วก็มี
ขอผมจะได้เชิญรางวัลของคุณมาร่วมพิจารณา
อ่า
แป้งทอด
พันจ่าพิเศษไหม ในแฟ้มข้อมูลบอกว่าคุณเป็นสุดยอด
ไม่โฟกัสเลยอ่ะแป้งทอดนะคะเส้นทอดอย่างเงี้ย
เป็นเสาหลักของทีมผมดูแลเพื่อนร่วมทีมเหมือนที่พวกเขาดูแลผมนะครับ
เหมือน
คำถามก็คือทำไมถึงอยากเป็นพัน
เหมือน เหมือนของอินเดียนะที่เขายำถั่วที่เราเคยดูในช่อง YouTube อะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่และก็ที่จะรับใช้เพื่อสหรัฐในงานที่ผมยังมีประสิทธิภาพที่สุด
เนาะซึ่งพม่าเขาก็ได้วัฒนธรรมการกินมาจากอินเดียเนี่ยค่ะ
ผมเคยสอบถามตอบกับภรรยามา
เพราะบางอย่างส่วนผสมเครื่องปรุงอะคล้ายๆกันเลย
ทีนี้ของเหตุผลจริงๆที่คุณอยาก
น่าจะได้วัฒนธรรมมาจากอินเดียส่วนหนึ่งแล้วก็จีนด้วยเนาะ
จากนี้
อ่ะ มาชิมดู อ่ะ น้องหญิงชิมดูกัน
พวกเขาต้องการ
เจ็บคอเลย
มาชิม เอาพร้อมๆกัน
อืม
เอาละงานเข้าค่อยพิจารณากันใหม่ตอนคุณกลับมาพันจ่าโทโทรีไปได้แล้ว
อ่ะ รสชาติเป็นไง
ซี ไอเอร้องขอภารกิจแต่ก็ยังต้องได้
มันเผ็ดแล้วมันก็เลี่ยน
ฮะ
ไฟเขียวจาก
เลี่ยนแล้วมันก็เผ็ด
สถานการณ์ในคาราคัสบีบให้เรา
เผ็ดๆเนาะ
อืม
ต้องได้ไฟเขียวด่วนครับท่านเพราะเป็นการเมืองการช่วงชิงทรัพยากรทำให้เกิดการนองเลือดและมีแต่จะยิ่งเลวร้ายลงครับใช่ทำให้มีกลุ่มฟ้าขบวนการปลดปล่อยแห่งชาติเฮสบูลลา
อ่ะแม่อีกรอบอีกคำหนึ่ง อือหือ
กระทั่งพวกกลุ่มกองโจรค้ายาโคลอมเบียก็มาร่วมงานนี้กำลังใจของจริงแต่เราก็ฝึกมาหลายอาทิตย์เพื่อภารกิจนี้
รสชาติมันจะเค็ม เค็มแล้วก็เผ็ด
สามอาทิตย์ก่อน
เพราะเขาเหมือนใส่พริกด้วยนะคะ
สันติบาลเวเนซุเอลาหรือว่า เอสเอส
แล้วก็มีถั่ว
ฉบับของประเทศนี้จับกุมสามผู้บริหารน้ำมัน
ถั่วทอด
ถุงนึง
จาก
ถั่ว
มีถั่ว
โรงแรม
ลิสง
เม็ดหนึ่งนะ
ในคาราคัส
อืม
โดยสงสัยว่าเป็นสายลับปรากฏว่า หนึ่งในนั้น
แต่แต่แม่รู้สึกว่า
คือคนของ ซี ไอ เอ คาร์ลอส ลาโมสทำงานเป็นสายลับนอกสังกัด
มันเค็มมากเลย
กองกำลังร่วมของ ซีไอเอ
มันน่าจะอันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้น
และโซคอม ได้ลงพื้นที่เตรียมพื้นที่ปฏิบัติการแล้ว
เค็ม มีชื่อภาษาอังกฤษไหม
มีข่าวว่าพวกมันจะย้ายเชลยเราจึงต้องชิงลงมือ
ไม่มีนะคะ มีแต่
นี่ไง
เรา
ภาษาพม่านะ
ว่าสถานที่กักขัง
ไม่ใช่
เนี่ย
หลวงมันมียาม
อ๋อ
ประตูกระจกกระจอกและรั้ว
เขาเรียกอะไรอะ
ว่าแต่ดีเลยเป็นแผนตรงไปตรงมาลอยตัวลงดาดฟ้าจากการพ่วงการช่วยพวก
เน
จาก
ใคร
นาชิ เนชิเหรอถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ
ล่า ไม่แน่นอน
เนชิ potato snack นะคะ
ที่นั่น กลยุทธ์มาตรฐานแน่นอนถ้าพวกมันอยาก
ก็คือนั่นแหละ
เราก็จะจัดให้งั้น
มันฝรั่งทอดประมาณนั้นน่ะ
ทางเจซอบอยากให้มีใครไป
แต่เขาก็ใส่เครื่องเทศเครื่องอะไรของเขาเนาะ
พิเศษด้วยเพราะบรรยากาศโทโทรี่
คล้ายๆของอินเดียของพม่า
พันจ่าพิเศษแม็กจะไปกับพวกคุณ
ถามว่าอร่อยไหม
ไม่ค่อย
ก็กินเล่นได้ค่ะ
ขอบคุณ สเปนเซอร์
แต่เค็มมากเลย
สายจากท่านผู้แทนซูซูกิถามเรื่องแบสเวิร์
เค็มแล้วก็
โอ้
ความเผ็ดเนี่ยจะเข้าคอแหละ
ของท่านสักที
ก็อร่อยดี
โอ้ท่านสนใจในตัวคุณมาก
ถ้ากินเยอะนี่
แต่ว่าเราจะปล่อยให้ผมจัดการ
เรียน
ไม่คนเป็นโรคไตนี่
เรื่อง
มันจะมันๆเค็มๆเผ็ดๆอืม
จบเลย จบเลย
มันๆเค็มๆเผ็ดๆ
เนี่ยอันนี้อร่อย
เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ
มันทอด
ครับผม
อืม อร่อยไหม ก็
ชิ้นต่อไป
พอกินได้เนาะ อ่ะ มาดู อันต่อไป อ่ะ หนูหยิบขึ้นมาเอาอะไรก่อน
อันนี้ อันนี้ไหม
ไปอีกแล้วผม ต้องออกทำภารกิจ
เค็ม
อันเนี้ยเนาะ อันเนี้ยเนาะ
และผมควรบอก
อืม เอาขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืม อันต่อไปก็คือ
อันนั้นมันจะเป็นลูกชิ้น
เอมม่าเธอไม่เป็นไรหรอกเธอเข้มแข็งรับมือได้
มองมันเหมือนที่กำลังฮิตตอนนี้เนาะอะไรนะเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะ
หมายความว่าไง
บะหมี่
ก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอะค่ะ
อุ้ยมันเส้นเส้นเส้นใหญ่
มันก็จะมีเส้น ก็มี
ผมไม่แบ่ง
น่าจะเป็นใน
ด้วยหรอกนะ
เครื่องเครื่องน้ำเครื่องอะไรนะเครื่องแกงเนาะที่ผสมกับน้ำให้เป็นน้ำซุปอะค่ะ
ปัญหาตรงไหน
ๆดูจากสีเผ็ดแน่นอน
ใช่ แล้วก็นี่มีถั่วลิสงอันนี้ก็มีเหมือน
แล้วก็มีถั่ว
ผมมาช่วยเหลือ
คล้ายๆ โปรตีนเกษตรจะเป็นก้อนกลมๆเออ แล้วก็นี่น่าจะเป็น ฟองเต้าหู้หรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจ
เต้าหู้ทำอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ดูดูจากมือ
เป็นเหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอะก๋วยเตี๋ยวพม่า
เนี่ย อันนี้น่าจะลูกชิ้นเขา
หัวสักที
หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะมา
ก็ไม่กิน
ทำอ่าลองต้มกินกันวันนี้เอามาให้ดูก่อนนะคะที่แม่ได้มา
อันนี้ก็เป็นขนม
อ่ะต่อมาก็คือ
เส้นพม่า
เส้นพม่านะเขาเรียก
เนี่ย
อันนี้ก็ประมาณ ถุงประมาณยี่สิบยี่ห้านะคะตัวเนี้ย
ก็
ราคาเนาะคล้ายๆหมี่ซั่วบ้านเราอะแต่ก็จะมีฉลากมีอะไรเป็นภาษา
เม็กซิโก
พม่าเนาะ
ได้
คล้ายๆหมี่ซั่วเลยแม่จะมาไว้ผัด
ไปดูในครั้ง
โอเค
อันนี้อันนี้อันนี้ไง
ส่วนอันนี้ ส่วนอันเนี้ยถุงละไม่ใช่ถูกนะเนี่ยถุงละสี่สิบเลยนะ
หมดตังค์ไปกี่บาท
เออแม่จะลองดูว่า มันจะอร่อยไหมเดี๋ยวคราวหน้ามาทำให้กินลืมบอกราคาส่วนอันนี้ อันนี้ประมาณสี่สิบบาทนะถ้าแม่จำไม่ผิดนะคะ สี่สิบบาท
ขอกินอีกนะ
ถามว่า
อร่อย
อร่อยเท่าเลไหม ไม่
อร่อยดีนะ
<laughs> มันแล้วแต่ความชอบเนาะ อ่ะชิ้นต่อมาก็คือ อ่ะเครื่องยำ อ่ะถุงนั้นมาลูก
แค่พูดธุรกิจแรกๆ
ถั่ว
ผมเข้าบราโวมันเหมือนเป็น
นี่ก็ถั่วเหมือนกัน
เป็นถั่วข้างในมันจะมีถั่วทอดนะคะเขาเรียกอะไรยำ เป็นเขาเรียกออเดิร์ฟอ่ะ
อืมอร่อยมากเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่พลิกขึ้นมาก่อน
อร่อย
แม่ซื้อมาทั้งหมดสามถุงถุงละสิบบาทข้างในมันจะมีถั่วทอดถั่วทอดแบบนี้ เนี่ยถั่วทอดแบบนี้ค่ะ ใช่ไหมถ้าแม่จำไม่ผิดนะเนี่ย ถั่วธัญพืชต่างๆค่ะที่เขาทอดรวมกันทอดใส่พริกอะใส่เกลือประมาณนั้นอะ ข้างในนี่ก็จะมีหน่อยนึงแล้วก็มีใบชา
เพื่อหาเสียงแล้วก็
ใบชาเหมือนเหมือนเขาหมักมาแล้วอะค่ะ
เอ่อกับปัญหาที่
เขาก็จะยำเดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูห่อนึง
ที่ดี
ห่อละสิบบาท อันนี้ไม่แน่ใจสี่สิบหรือเปล่า
ต้องระบาดอยู่แล้ว
ราคาประมาณนี้ค่ะ
อยากคุยเรื่องนั้นสักหน่อย ที่ไม่อยากลืม
ซึ่งเขาจะยำไอเนี้ยเขาจะยำใส่ มะเขือเทศ พริกกระเทียมหัวหอมแล้วก็ น้ำมันแล้วก็ปรุงรสอะค่ะคนๆให้เข้ากันอะไรประมาณนั้นอะ
ประเทศเวเนซุเอลา
แต่แม่ก็ทำทำไม่เป็นนะเคยทำเด็กๆพม่าที่ร้านเขาทำให้กินเนาะ แต่แม่จะแกะให้ดูเอาเองถือถ้วยไป
ทำให้
ไหนกันไกลแม่
ก็รู้นะว่าสถานการณ์มันแย่แต่ไม่ได้ว่าจะถึงกับเถื่อน
มามามา
ที่เรามา
ไม่เอาแม่ตัดเอง
ถ้ามีแรงกดดันกว่านี้เมืองนี้ได้ระเบิดแน่
หนูถือถ้วยไว้
นี่แล้วว่าต้อง
จะแกะให้ดูว่า
อร่อยมากเลย
ป้องกันเข้าแล้ว
ข้างในมันมีอะไรบ้างนะ
อันนี้อร่อย
มั่นใจว่าพวกนายทหารอยู่บนถนน
จริง
นะ
อืม อ่ะพอแกะออกมาก็จะมี
รับหน้าที่ครับ
หมดแล้วมีแค่นี้
คุณจะพาเราไปที่ใจที่สุดเสมอ
ก็จะมี ใบชาหมักนะคะเนี่ย
ในธงเราพร้อมเมื่อคุณพร้อม
แล้วก็
เหมือนเดิมโรยตัวเข้าไปพร้อมแล้วนะ
ถั่วทอด เราลองคลุกกินดูแค่นี้ก่อนเนาะคลุกคลุกดูเนาะ อีกแบบช้อนให้แม่หน่อย เดี๋ยวแม่ขอตัดใส่จานแป๊บ
เอาเราเร็วเข้ารีบจัดแจงอุปกรณ์เราไม่อยากอยู่นาน
เอาเร็วไปเอาช้อนมาให้หน่อย
เร่งมือ เฮ้ยขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ไปสังสรรค์ด้วยเมื่อคืนก่อน รู้นะว่านายพูดเกี่ยวกับการขจัดการทุจริตในดีซีนะ งั้นนายคงมีปัญหากับเพนตากอนนะ ฉันว่าหล่อนผูกสายจูงนายสั้นไปหน่อยนะเพื่อน เหมือนที่นายแอบทำลับๆล่อๆเพื่อเดวิสนะแล้วเขาจะยิ่งมองกว่าเยอะ
เดี๋ยวแม่ขอตัดแป๊บหนึ่ง
ฟังนะพวกนั่นฉันทำเพื่อปกป้องเธอโอเค อย่างน้อยฉันก็ไม่
มันเป็น อาหารพม่ามัน
สูญเสียตัวตน
มีหลายอย่างนะคะแต่แม่
เสียตัวตนเหรอ
คิดว่ามันแปลกๆอ่ะแล้วมันก็น่าสนใจเนาะวัฒนธรรมการกิน
มิสเตอร์สเปนเซอร์
สองอันพ่อหนูกินเลย
ของใครของมันอย่างว่า อ่ะ
บางทีปากนายก็คงจะ
นี่คน
บางคนเขาก็จะ
ฉันจะพยายามตอบนั่นเองวิส
เนี่ยแม่ก็แกะ ไอใบชาหมักแล้วก็ถั่ว
ดี
นะคะ บางคนเขาไม่เอาไปยำเนาะเขาเรียกว่า เรียกอะไรนะลาผัดโต๊ะหรืออะไรสักอย่าง
แล้วผัดเตอะ
<laughs> ถ้าแม่พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ใครเขาจะไปรู้ว่ามันอย่างพูดผิด
อาจจะพูดไม่ถูก
เราเพิ่งจะหนักแค่ที่คิดแล้ว
เออ เป็นออเดิร์ฟ กินเล่นๆนะคะของของพม่ากัน นะคะบางคนก็เนี่ย ก็จะกินอย่างนี้เลยก็ได้แต่บางคนก็จะยำใส่ผักใส่ หั่นพริกหัวหอม
ไม่กล้ากินนะ
แตงกวาอ่ะ แล้วก็นะคะมีเหยาะน้ำมันด้วยแต่ที่จริงมันก็มันนะเนี่ย
หนึ่งชิมชิมพร้อมกันไม่กล้ากิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนดูก่อน เดี๋ยววันหลังแม่จะมายำแบบ เต็มรูปแบบให้ดูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ใส่หัวหอมด้วย
ให้น้องๆพม่าเขามา สอนให้ทำ แม่ก็จะเอาที่ซื้อนี่แหละให้เขาทำให้กินเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่คนดูก่อน
ไวรัส
อ่ะมาชิม
สเปรย์ฆ่าเชื้อโรค
ไม่กล้ากินอ่ะ
มาชิมดู จะชิมแล้วนะ <laughs> ไอ้อิงมาชิมลูก อ่ะคนละคำพร้อมกัน
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
อืม
อืม อืมจานใหญ่ไปหน่อย
อืม อืมอร่อย
อืม
อร่อยมาก
มันจะ มันมัน มันถั่วเนาะมีถั่วลิสงถั่วปักอ้าแล้วถั่ว ถั่วอะไรสักอย่างอ่ะไม่แน่ใจ
แล้วหอมด้วย
อืม ส่วนใบชามันก็จะ หอมหอมมันมันเปรี้ยวนิดนึง บางคนเขาก็จะไปยำใส่พวกผักพวกอะไรเนี่ยค่ะ อ่ะเรามาชิมกันอีกคำ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอยู่นะกินเล่นๆนะเพลินๆเค็มๆมันๆเปรี้ยวใบชานิดนึง
ใบชามันเปรี้ยวด้วยเหรอ
เขาหมักไว้อะ
อร่อย
กินเล่นๆได้ อืม อันนี้คือกินเลยไม่ต้องยำ อืม อร่อยไหม ถูกใจไหมเนาะ
ได้อยู่
อืม ยกให้
เอ้า
<laughs> แล้ววันหลังแม่จะยำเอานี่ผสมไปอีกเนาะอันนี้คือถั่วทอด
แกะชิมก่อนได้ไหมอ่ะนิดนึง
ธัญพืชหลายอย่าง อันนี้มันก็จะมันๆ เค็มๆนะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเวเฟอร์ ในรูปมันจะมีเป็นคล้ายๆเวเฟอร์แหละแต่เป็นของพม่าจะมีรูปถั่วลิสงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเวเฟอร์ถั่วนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน
อร่อย
อืม อ่า มันก็จะแบบเละๆหน่อยนะคะมันจะเป็นพองๆอ่ะ เนื้อเวเฟอร์ก็จะเป็นเหมือนพองๆโป่งๆอ่ะ และข้างในก็จะเป็น คล้ายๆถั่วลิสงบดนะคะผสมกับไส้ครีมเขาอ่ะแล้วก็มีงา
อาจเพราะว่ามันวางแผนจะย้ายนักโทษ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ลองชิมดู
และเชลยคนอื่นๆถูกขังเอาไว้ในปีกทางตะวันออก โดยมีการ์ดเฝ้าไว้
โอ้โห
ขอเฟรชช่วย
กินน่าจะเลอะหน่อยเนาะ
วุ่นวายไว้ได้
ไม่เปิด
อืม
ใช่แต่ก็เอาฮอเข้าไปไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นจุดสนใจและโดนถล่มหนักแน่เลย
อืม
แล้ว ไอ เอสอาร์
อ่ะ
ใช่ จะดีกว่าเยอะถ้ามีการ
ก็จะมันๆชิมไหม
ให้ไม่มีหน่วยสถาน
ก็ไม่ใช่เครื่อง
อ่ะ
แต่มันบินได้หนึ่งชั่วโมงและอย่างน้อยก็ทำให้ได้ภาพถึงที่นั่น
ตกลงเรามีแผนการ
จะมันมัน
จัดการราชา
หอมหอมถั่วงาเนาะ
บินของเล่น นายคิดว่าไง
อร่อยอยู่แต่อันนี้โอเคอยู่
มีกำลังไม่พอถล่มพวกมัน
อืม
แต่ว่ากินเนี่ยมันก็จะกรอบเนี่ยเห็นไหม
ทีมก็จะดอด
เลอะเทอะกระจุยกระจายนิดนึง
ดังนั้นเราจะพาตัวเข้าไป
อะไรอีกอะ
อืม
อันเนี้ย
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่แม่ได้มา
มันมันต้องทอดเลยมั้ง
ฉันก็ชอบเรื่องแต่งตัวให้มันไม่ซ้ำซาก
อืม เป็นก้อนกลมๆ
สวมรอยเป็น
พองๆคล้ายๆ
เนซุเอลานี่เองไม่ได้ทำให้ฉัน
ลูกชิ้น
เขาเรียกอะไรนะ
ลูกชิ้นปลา
มันมันลูกตามันรูปร่างหน้าตามันเหมือนลูกชิ้นแหละค่ะแต่ว่า มันเป็นมาจากถั่ว คล้ายๆโปรตีนเกษตรเนาะ
มือถือน่าจะช่วยเราเรียกจี
โปรตีนเกษตร
พี เอส
เออจริงๆโปรตีนเกษตรเนี่ย
เนี่ย ขอชิมเลยได้ไหม
เวลาทำกินเขาก็จะไปแช่น้ำก่อนเนาะ
เราเนี่ยฉันไม่ได้เป็นอะไรต้องระหมังหน่อยตั้งแต่ตอนเดินทาง
แช่ให้มันนิ่ม
หากมีอะไรในใจในต้องระบายมันออกมาเดี๋ยวนี้ตอนออกเรือ
ๆแล้วก็ไปผัดคล้ายๆสำหรับคนกินเจอะ
นายพูดถูกคือว่านาตาลีเธอเจอเอมม่าแล้ว
โปรตีนเกษตร
โลกสองใบปะทะกันใช่เพียงแต่ว่าฉันไม่ได้บอกเอมม่าว่านาตาลี
แต่บางคนเขาก็บอกว่าให้เอาไปแช่น้ำแช่น้ำเสร็จแล้วก็เอามาทอด
ก็ราบรื่นเองมากขึ้นแล้ว
ก็เหมือนเดิม
เออมาทอด
น่าก็รู้ความสัมพันธ์ของสมาชิกทีมล้มเหลวแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชีวิตคู่ฉันล้มเหลวฉันดันอันนั้นออกไปแต่เธอออกไปทั้งที่ไม่ควรเลย
มาทอดแล้วก็จิ้มกับ ซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยค่ะทำน้ำจิ้มอ่ะ อันนี้แม่ยังไม่เคยลองเนาะ เดี๋ยวแม่ลองทำวันหลังเดี๋ยวแม่ทำให้ดูเนาะ
นายจะบอกอะไรจะบอกว่าเศรษฐกิจนั่นมันพอ
ว่ามันจะ กินได้ไหมผ่านไหม
โอเค ว่าฉันกับนาตาลีต้องเลิกกันแบบมันบอกแบบนั้นฉันไม่ควรโดนแบบนั้น
โอเค วันนี้มีแค่นี้แหละค่ะที่ซื้อมา แต่ในรถที่เขามาขายเยอะมาก
ที่ได้ แต่ฟังดูแล้วเหมือนกับนายต่างหากที่จะยอมแพ้
แต่วันหลังแม่จะพาไปซื้อแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่า
ตอนนั้นฉันต้องให้นายตั้งสติ
มีอะไรน่าสนใจมีอะไรแปลกๆที่เรายังไม่เคยดูนะคะ
ใจนายในเวเนซุเอลาไม่ใช่วอชิงตันดีซีใช่มาเถอะมาเถอะ
อ่ะวันนี้แม่หนิงกับน้องหญิง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เที่ยวบินคืนนี้ดังนั้นคุณต้องไปทันทีทั้งหมดถูกไว้ในแผนอพยพสำหรับคุณและเพื่อนร่วมงาน
อ่ะสวัสดีค่ะ
เออผมต้องกลับไปที่คลินิกของผมก่อน
บ๊ายบาย
จากนั้นตรงไปสนามบิน
สวัสดีด้วย
ขอบคุณสิ่งที่คุณทำนะ
แค่น้ำ